อย่าลงมานะ เดี๋ยวรถเหยียบนะเรานี่มันเลือกเกินเราเนี่ยมันเลือกเกิน มันเลือกเกินไหมเราเนี่ย โอ้โห รถมันจะเหยียบเอาเนี่ยตั้งแต่ขาไปแล้วเราเนี่ย แม่บอกว่าจะวิ่งลัดรถ มันจะมีอะไรล่ะมันไม่ได้ไปตลาดนะวิ่งตาม ไม่รู้เรื่องเลย อ้าว อะไรกันล่ะ กี่คนมากี่คน ฮะมากี่คน หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคน มีแค่เนี้ยห้าคนเนี่ยนะ เดี๋ยวก็แม่จะจะไปเลย มืดแล้วแม่มืดแล้วเนี่ย มีห้าคนคนละอันนะ อ้าว หนึ่ง เร็ว เร็วเร็วสิ ดูสิ รีบกลับช้า อ่ะ เนี่ยพอให้แล้ววิ่งหนีเนี่ยมันน่าตีไหม สี่ อ่ะด่างนี้ เร็วเดี๋ยวรถมา ไปเลยไปเดี๋ยวรถมา อ้าว อันนี้ตาไปเป็นอะไรมาเนี่ยบอดไปเลยเลยเนี่ยฮะใครไปจกตาให้เนี่ย ฮะใครพาไปเจาะตามาเนี่ยลูก โอ้ยด่าง บอดไปเลยข้างหนึ่งสนิทสนม กินฮะลูกกินกิน ก็ไปใกล้ถนนนะรถมันก็จะเหยียบเอาสิ อ่ะด่างใครไปเจาะพาหนูไปเจาะตามาเนี่ยฮะด่าง กินฮะลูก อือ พอแล้วลูกพอแล้วลูกโอ้โหหนูไปห้าหม้อมาเลยเนี่ยหรือมันหลุดไปเอง ฮะด่าง หนูเจ็บไหมตาหนูเจ็บตาไหม มันโปนอยู่ใครพาไปห้าหม้อหรือเปล่าเนี่ย รอยมัน มีดโกนโกนขน มีตาเดียวนะเนี่ย โอ้